สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทางหน้าช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้เมื่อเวลาเที่ยงนะครับ วันนี้วันที่ หก ตุลาคม สองห้าหกห้า นะครับ ก็เกิดเหตุน่าตกใจขึ้นมานะครับ ตำรวจคลั่งนะครับ ถือปืนอาก้านะครับ หรือว่า เอ็ม สิบหก ไปกราดยิงเด็ก เด็กเล็กเนี่ยสองขวบ ไม่เกินสามขวบ ที่นอนหลับพักกลางวันกันอยู่ ที่สถานรับเลี้ยงเด็ก แล้วก็ยิงครูผู้ช่วยนะครับ คือพี่เลี้ยงหรือว่าครูเนี่ยแหละนะ ผู้ดูแลนะครับ เสียชีวิตไปอีกสองนะครับ แล้วก็คนที่อยู่รอบข้างนะครับ เบ็ดเสร็จเสียชีวิตรวมประมาณ สามสิบแปด รายนะครับ แล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกเป็นสิบนะฮะ กับผมนะครับโค้ชตู่นะฮะ ก็ขอแสดงความเสียใจนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บในโศกนาฏกรรมเหตุกราดยิงที่หนองบัวลำพูครั้งนี้นะครับ จากที่ฟังมาก็คือเป็นจ่าสิบโทใช่ไหม ก็เสพยาล่ะครับ เป็นตำรวจเสพยา งงนะครับ ไม่โดนจับ ไม่โดนจับ ไม่ติดคุก แต่แค่โดนปลดออกจากข้าราชการนะครับ ก็เลยเกิดความเครียด ไปเอาปืนที่ไหนมาก็ไม่รู้ ไปกราดยิงเด็กที่นอนหลับอยู่กลางวัน ที่สถานรับเลี้ยงเด็ก หัวใจพ่อแม่สลายนะครับ เอาลูกมาฝากเขาดูแลตัวเองต้องไปทำมาหากิน ครูพี่เลี้ยง ครูผู้ช่วยหรือว่าพี่เลี้ยงนะครับ มีท่านหนึ่งนะครับ ท้องแปดเดือนนะฮะ เดือนหน้ากำลังจะคลอดนะครับ สามีได้ข่าวก็รีบขับรถมานะครับ ไม่ทันแล้วนะฮะ จ่อยิงศีรษะนะครับ คนที่เห็นบอกว่าจ่อยิงศีรษะนะครับ แล้วถ้าใครหรือว่าเด็กคนไหนยังไม่ตาย ก็จะเอามีด มีด มีดเนี่ย ไอ้มีดเดินป่าเนี่ย ปาดไปที่คอ มันเป็นอะไรที่โหดร้ายมาก ไอ้ตำรวจข้างคนนี้นะครับ รู้ว่าตัวเองเนี่ยไม่รอดแน่ ถ้าจับได้ก็แค่ติดคุกหรือเปล่า กฎหมายมันแค่นั้นเนี่ย เออ กฎหมายมันแค่นั้นจริงๆ จับได้ก็แค่ติดคุกเหรอ บัดซบจังเลยกฎหมายไทยอ่ะ กฎหมายมันห่วยมาก มันต้องประหารอย่างเดียว อย่างไอ้ข่าวอะไรอ่ะ ไอ้ผู้พัน ไอ้ผอ.ก๊อฟอะไรใช่ไหม ที่ลพบุรีอ่ะ เออ ติดคุก มีแต่ติดคุก ไอ้นั่นฆ่าคนตายชิงทอง แล้วก็จ่าข้างที่จังหวัดอะไรผมก็ลืมไปแล้ว จ่าข้างนั้นโดนวิสามัญเนาะ ผอ.ก๊อฟนี่โดนจับ แต่ฆ่าคนตายไปเพียบเลย อืม มันเป็นข่าวที่ค่อนข้างที่จะ ที่จะเศร้าที่จะหดหู่นะครับ คือในกลุ่มผมเนี่ยเป็นกลุ่มฟุตบอลก็จริงนะ แต่ว่าติดตามทุกเรื่องราวทุกข่าวสาร มีอะไรก็จะนำมาบอกกันนะครับ ฝนตกน้ำท่วมที่ไหนก็จะนำมาแจ้งกันนะครับ ไม่ได้คุยแต่ฟุตบอลอย่างเดียวนะครับ ฟุตบอลเนี่ยถ้าผมอยู่ถ้าผมเลิกงานมาหลังสามทุ่มผมก็จะมาช่วยดูแลนะครับ หรือไอ้ตอนบางทีช่วงบ่ายช่วงอะไรเงี้ย ช่วงเย็นช่วงบ่ายช่วงวันผมว่างผมไม่ได้ไปทำงานมั่งอะไรมั่งวันหยุดผมมั่งเงี้ยผมก็จะมาช่วยดูช่วยวิเคราะห์นะครับ ออกมาวิเคราะห์ในกลุ่มรู้ดีครับ ผมไม่เคยทิ้งสมาชิกอยู่แล้ว และผมไม่เคยหยาบคายไม่เคยก้าวร้าวกับสมาชิกด้วย ถ้าเห็นผมด่าเห็นอะไรนะผมก็ด่าของผมตามภาษาผมมาแล้ว แต่ขอเข้าเรื่องข่าวนะครับ คลิปนี้จะเกี่ยวกับข่าวไม่เกี่ยวกับฟุตบอลแล้วกัน หดหูครับหดหูมาก เด็กนอนหลับอยู่มันจ่อยิงหมดเลยอะ เสียชีวิตไปประมาณ สามสิบแปดแล้วอะ ไม่รู้ว่าที่บาดเจ็บสาหัสอีกสิบกว่าคนนี่จะเป็นยังไง คือผมสงสัยไง สงสัยโคตรๆอะ ตำรวจเสพยา ไม่ถูกจับ ไม่ถูกจับไปบำบัดไม่อะไร ไล่ออกเฉยๆซะงั้น คงล่อไปหลายแถวอะ ไม่รู้ว่าม้าหรือไอซ์ด้วย งงไหมงงไหม แล้วเพื่อนร่วมงานถามว่ารู้ไหมว่าติด รู้ก็ติดมาตั้งนานแล้ว แล้วเป็นตำรวจได้ยังไงติดยาคุณมาเป็นตำรวจได้ยังไงเออ บ้าหรือเปล่า โอ้ แล้วกลับไปฆ่าตัวตายไม่ว่านะครับ ยิงเมียกับลูกด้วยเอาเมียกับลูกไปด้วย โอ้โห มันเป็นอะไรที่แบบโคตรสะเทือนอารมณ์ผมบอกเลยข่าวนี้รุนแรงมาก ข่าวนี้นี่ผมให้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะ อืม อันดับหนึ่งของเรื่องที่เคยเจอมา อันดับสองนี่เป็นเป็นจ่าคลั่งนะ อันดับสามนี่เป็นผอ.ก๊อฟนะครับในเรื่องของการเนี่ยเกี่ยวกับพวกยิงเกี่ยวกับที่คนบริสุทธิ์อ่ะนี่เด็กอ่ะ เฮ้ยเด็กอ่ะ มึงหลอนขนาดไหนวะ นี่มึงหลอนก็เกินไปอ่ะเอา ใช่ใช่มันก็เกินไป หดหู่ครับหดหู่แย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 ่มากแย่มาก ทำใจไม่ได้ ผมติดตามตั้งแต่มีเหตุปุ๊บเพื่อนแจ้งมาในกลุ่มสมาชิกแจ้งกันมาผมก็ดูแฟนผมก็ส่ง เอ่อส่ง YouTube ส่งอะไรมาให้ติดตามตลอด โคตรเศร้าอ่ะ คือถึงได้บอกไงผมถึงได้บอก ทุกวันเนี้ย เราจะตายตอนไหนเราไม่รู้หรอก เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาที่เรายังอยู่เนี่ย เราต้องดูแลคนที่เรารักให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็น ภรรยาเป็นลูก เป็นพ่อเป็นแม่ ถ้าเรายังมีลมหายใจอยู่ ดูแลครอบครัวเราให้ดีที่สุด เชื่อผมนะครับผมฝากไว้แค่นี้ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ กับผู้ที่ประสบเหตุด้วยทุกท่านนะครับ